เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทย กับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะ เกษตรย่านตาขาวจังหวัดตรังลงพื้นที่เยี่ยมเยียนและติดตามผลการดำเนินงานกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรรักทิ้นถุงข่าย นายนนพลหน้าพ่อเกษตรอำเภอย่านตาขาวหมอบไม้หายนางแพรวพันธ์ทองพิทักษ์นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการลงพื้นที่เยี่ยมเยียนและติดตามผลการดำเนินงานกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรรักทิ้นถุงข่ายหมู่ที่2ตำบลถุงข่ายอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังสำหรับกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรรักทิ้นถุงข่ายมีการดำเนินกิจกรรมอย่างต่อเนื่องและผลิตข้าวเหนียวแก้วตามออเดอร์เป็นหลักและขณะนี้กลุ่มมีการผลิตข้าวเหนียวแก้วรสชาติมะพร้าวทุเรียนและรสดั้งเดิมเนื่องจากทางกลุ่มเล็งเห็นว่าเป็นรสชาติที่ตรงกับความต้องการของตลาดโดยกลุ่มจำหน่ายข้าวเหนียวแก้วกิโลกรัมละ160 บาทผลจากการดำเนินกิจกรรมของกลุ่มสามารถสร้างรายได้ให้แก่กลุ่มไม่ต่ำกว่า 360,000 บาทต่อปีซึ่งกลุ่มมีการขายผ่านตลาดออนไลน์ทางเพจกลุ่มและกลุ่มมีการจดบันทึกรายการการประชุมการทำบัญชีรายรับรายจ่ายอย่างสม่ำเสมอส่งผลให้กลุ่มมีความเข้มแข็งและยั่งยืนมากขึ้นผู้สนใจสั่งซื้อหรือศึกษาวิธีการทำข้าวเหนียวแก้วสามารถติดต่อได้ที่คุณยินดีสังทองโทรศัพท์ 0862970855 วินีนาถสุรกำแหงศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน